หน้าตาของมันพ่อแม่พี่น้องโอ้ดู ว้าว สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุคนบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเนาะบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่ากะมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเป็นมื้อ อ่าสันวันดีมื้อสิวันสอบเลยก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าก็ อ่าเป็นความภาคภูมิใจเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่า ที่เราได้รับของรางวัลเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คืออ่าก่อนที่เราจะมาบอกกับพ่อแม่พี่น้องอ่ารับทราบนำกันเนาะ อ่าเราก็จะ อ่า ขอขอบมกขอบใจก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตลอดมาเนาะ ก็มื้อนี้พ่อแม่พี่น้องความจริงหั่น อ่าผู้ติดตามของบ่าวลีเนาะอ่าฮอดแสน Subscribe เนาะ อ่าพันเอ่อแสนผู้ติดตามอ่าประมาณ เดือนก่อนพุ่นแหละเนาะได้ประมาณเกือบๆสองเดือนแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่า กะกฎของ YouTube พ่อแม่พี่น้องก็คือถ้าหากว่าผู้ติดตามฮอดแสนเราสามารถขอเอาโล่โล่เงินเนาะ โล่เงินจากทีมงานของ YouTube ได้ ก็ตอนนั้นเรายังเฮ็ดบ่เป็นเทื่อผ่านไปเดือนหนึ่งเนาะเราจึง อ่าได้ขอโล่ก็คือให้ทางครูคิวกับดำบ่าวลาวเนาะอ่าช่วยเบิ่งให้เรานะแล้วทาง อ่าดำบ่าวลาวกับครูคิวก็ได้ อ่าขอโล่เนาะส่งข้อความ อ่า ไปหาทีมงาน YouTube เนาะขอโล่ ก็คืออ่าเป็นโล่ของแสน Subscribe หรือว่าแสนผู้ติดตามพ่อแม่พี่น้องเราก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อย อ่าเครื่องเพิ่นส่งมาฮอด อ่าตั้งแต่วันที่หยังเนาะเบิ่งก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นเพิ่นส่งมาหั่น น่าจะแม่นตอนเราไป ไปไทยพ่อแม่พี่น้องเนาะไปช่วยทางครูคิว อ่า พาน้องเงินไปรักษานี่แหละ เราก็เลยว่าบ่ทันไปเอาหลังจากที่เรากลับมาเนาะเราก็เลยว่า ได้เข้าไปเอาพ่อแม่พี่น้อง มันก็เลยว่าล่าช้าแด่น้อยหนึ่ง เบิ่งเนาะ จะให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันอ้อได้ ก็คือเครื่องเพิ่นส่งมาฮอด อ่าเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้ว เนาะสปป.ลาว มาฮอดนี่แม่นวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ เนาะมื้อนี้เป็นวันที่ วันที่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันที่หนึ่งอ่าเมษาเนาะสองพันยี่สิบสี่ก็ผ่านมาได้ สองอาทิตย์ปลายเนาะ ก็เฮาก็มีโอกาสได้เข้าไปเอา อ่าแล้วก็ยังบ่ได้เปิดให้อ่าพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันมื้อนี้หลังจากที่เฮาไปอ่าเฮ็ดภารกิจของเฮามา ก็บรรยากาศเย็นๆพ่อแม่พี่น้องอยู่ใต้อัน ยางพาราเพิ่นนี่แหละเฮายังบ่ได้ไปฮอดเฮือนเทื่อ ก็เลยว่าจะมาแกะกล่องเนาะของฝากจากอ่า ทีมงาน YouTube เรียกว่าเป็นกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องอ่าหมดสุผู้สุคนเนาะที่คอยติดตามอ่าบ่าวลีแล้วก็คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนอ่าคอยให้คำแนะนำบ่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาเป็นอ้ายเป็นเอื้อยเป็นน้องเป็นนุ่งเนาะ ทุกทุกคนบ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอ่าที่ให้กำลังใจให้เฮาอ่าเฮ็ดคลิป จนมาถึงมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าช่องของเฮาจะมา ฮอดจุดนี้เนาะ อ่าก็ปราศจากบ่ได้เนาะถ้าหากว่าบ่มีพ่อแม่พี่น้องคอยติดตามคอยกำลังใจเฮาช่องของเฮาก็น่าจะบ่มาฮอดจุดนี้เนาะก็เดี๋ยวเฮาจะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ ช่องของบ่าวลี อ่า จะให้รับฟังนำกันเนาะ อืม ช่องของบ่าวลี <coughs> อ่าก็คือ ช่องของบ่าวลีเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือ สร้างขึ้นเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะ วันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้อ่าเฮาได้ เฮาได้ผู้ติดตามแสนคนนี่อยู่ประมาณ ประมาณเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง อ่า สองพันยี่สิบสี่เนาะ อ่าประมาณนั้นวันที่หนึ่งวันที่นี่เราบ่จื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าอยู่ที่ ประมาณวัน อายุที่เดือนหนึ่งสองพันยี่สิบสี่นี่แหละเนาะ อ่าเฮาเฮ็ดได้จักปีพ่อแม่พี่น้องลองลองคำนวณเบิ่งนำกัน สองพันยี่สิบสี่เนาะ อ่าเฮาเฮ็ด ตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดพ่อแม่พี่น้อง พอดีได้สามปีพ่อแม่พี่น้อง ก็คือ เฮาเฮ็ด YouTube ได้สามปีปลายน้อยหนึ่งตอนนี้สามปีประมาณ หนึ่งเดือนสองเดือนประมาณนั้นน่ะเนาะเพราะว่าเฮาเริ่มเฮ็ด YouTube ตั้งแต่วันที่สามกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะก็คือมีช่องบ่าวลีเกิดขึ้น อ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สามปีปลายน้อยหนึ่งเฮาเดินสายช่วยเหลือสังคมตั้งแต่ เฮาเริ่มเฮ็ดคลิปมาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือช่วยสังคมช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาไปพบไปพ้อน่ะ ก็คือเป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่ใจบุญอ่าอยู่ทุกสารทิศภายอ่าในโลกเนาะหากว่าท่านใดอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลเพิ่นก็อาจจะบ่มีเวลาบ่อ่าเพิ่นอาจจะ อ่าอยากเฮ็ดกับ เคสใดเคสหนึ่งแต่ว่าเพิ่นก็เดินทางมาบ่ได้ย้อนว่าระยะทางมันไกลเนาะก็เลยว่าให้เฮานี่เป็นตัวแทนเป็นสะพานบุญให้เนาะก็เลยเฮ็ดให้เฮามาถึงจุดนี้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สาม สามปีด้วยกันที่เฮาเดินเป็นสะพานบุญเนาะและตอนนี้เนี่ยก็เวลานี้เนาะเฮาก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะอ่าทีมงาน YouTube ส่ง ส่งมาเนาะนี่ ตัวนี้เป็น เป็นแก๊สที่เพิ่นแพ็คมาเนาะ เดี๋ยวเราจะมา แกะกล่องให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ก็ดีใจได้พ่อแม่พี่น้องแบบ มันอาจจะเป็น อ่า ผลสำเร็จของเราอีกอีกอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจคล้ายๆกับใบประกาศเนาะ อ่ามันมีคุณค่าทางจิตใจอะนะ เดี๋ยวเราเอามีดมาอยู่เนาะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะออกกล่องได้บ่เอาเสียงหน่อยหนึงเนาะ เพราะว่ากฎของ YouTube ตอนนี้ก็เคร่งหลาย เดี๋ยวปาดสะกอตเพิ่นพันออกก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ว่ารูปร่างหน้าตามันเป็นจั่งใดเนาะ ก็ ดีใจได้พ่อแม่พี่น้องแบบ อ่าบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าเรา จะได้จับ จับโล่คือกับคนอื่นเพิ่นน่ะนะ ทางใน มันก็จะมีอีกชั้นหนึ่ง อันนี้เป็นชั้นของ อ่า บริษัทขนส่งอยู่ในประเทศลาวเนาะเพิ่นโทรมาหาเราแล้วก็เพิ่นก็จัดส่งมาอีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ทางในมัน เดี๋ยวเราจะอ่านเบิ่งเนาะ อันนี้นี่เพิ่นเขียนว่าจาก ยู พี เอส สองสองสองสามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ทู ซูรี แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรเนาะ สาขาบ้านโพนไซเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วอนุสิทธิ์อันนี้เป็นบริษัทอนุสิทธิ์ที่ว่าเพิ่นติดใส่เนาะโอ้โหเพิ่นติดแบบแน่นหนาเลยเนาะมาลุ้นเบิ่งนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่แกะออกมาได้แบบนี้ละหลังจากนั้นก็จะดึงออกมาเนาะว้าวกองเปล่าลองเบิ่งหน้านี่พ่อแม่พี่น้องอุ้ยโอ้อันนี้โอ้อันนี้เป็นข้อความที่เพิ่นแสดงความยินดีกับเฮาประมาณนั้นเนาะอ่าเพราะว่าเฮาก็อ่านบ่ออกหมดดอกลองจะอ่านถ้าว่าผิดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเป็นภาษาอังกฤษพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่านหน่อยนึงเนาะเพิ่นว่า congratulations on your subscribe น่าจะเป็นคำอวยพรเนี่ยเพราะว่าเฮาเฮาแปลได้คำคำขึ้นต้นว่า con congratulations เนาะแบบแสดงความยินดีอะนะอ่าเดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องอ่าบางท่านอาจจะอ่านออกเนาะแล้วก็คอมเมนต์บอกเฮานำแล้วก็ในหน้าตาของมันพ่อแม่พี่น้องโอ้ดูว้าวเย้เฮ็ดได้แล้วพ่อแม่พี่น้องนี่อ่าโลโก้ของเพิ่นเนาะอ่าตอนนี้นี่เฮาอยู่ที่แสน Subscribe ต้องแม่นตัวนี้เนาะโลโก้เงินอ่าเป็นโล่เงินเนาะอ่าถ้าหากว่าฮอตล้านก็จะได้เป็นโล่ทองนี่หน้าตาของมันพ่อแม่พี่น้อง นี่ ดีใจพ่อแม่พี่น้องดีใจเนาะบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้จับคือเพิ่นเนาะเดี๋ยวจะถอดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะนี่โอ้งามพ่อแม่พี่น้องแบบ ดูลาพอสมควรเนาะ นี่ โอ้เดี๋ยวๆ ใส่กิ้งเลยเนาะ งามเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ อยู่ในนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็น อ่ากา YouTube เนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกา YouTube อ่าแล้วก็ เพิ่นเขียนเส้นนี้เนาะ Present to เนาะ Present to บ่าวลีบ่าวลีเนาะแต่ว่าอ่าตัวนี้เป็นภาษาภาษาลาวเรา อ่าสระอีนี่มันอยากอยากตกไปทางนี้น้อยหนึงนี่พ่อแม่พี่น้อง บาวลีบาวลีนะนี่ อึ๊บ <laughs> อันนี้ก็ for passing เนาะ แสน subscriber อ่า สำหรับผู้ติดตามแสนคน ได้มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับลูก ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เฮาเฮ็ดมาได้เนาะก็ อันแรกพ่อแม่พี่น้องถ้าหากว่าบ่แม่บ่มีพ่อแม่พี่น้องคอยสนับสนุนคอยให้กำลังใจเนาะเฮาก็ บ่มาถึงจุดนี้ได้พ่อแม่พี่น้องก็ท้ายนี้เนาะเฮาก็ได้เปิดคลิปอ่าเปิดโล โล YouTube เนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนำกันอ่าเป็นที่เรียบร้อยก็บ่แม่นของบ่าวลีผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องก็เป็นของพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมดสุผู้สุคนเนาะที่เฮาอ่าสร้างมานำกันเฮ็ดมานำกันเนาะท้ายนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ของเฮาอ่าขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็ให้มาอ่าแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจบ่าวลีตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ตั้งแต่ผู้ติดตามหนึ่ง หนึ่งคนจนฮอดแสนปลายตอนนี้เนาะก็ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอ่าความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีอ่าขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จบ่ว่าท่านจะเฮ็ดสิ่งใดกระทำสิ่งใดอยู่ในหน้าตอนนี้ก็ขอให้ประสบพบพ้อแต่ผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุ แล้วก็บ่าวลีก็ขอสัญญาพ่อแม่พี่น้องเนาะจะเฮ็ดหน้าที่สะพานบุญตราบใดที่เฮายังเฮ็ดได้เฮาก็จะเฮ็ดด้วยความ อ่าด้วย อ่าความซื่อสัตย์บริสุทธิ์แล้วก็ด้วยอ่าด้วยใจของเฮาเนาะจะเฮ็ดด้วยใจจะไปด้วยใจ อ่าบ่มีคำว่าเหน็ดเหนื่อยเนาะถ้าหากว่าตราบใดที่เฮายังเฮ็ดได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ อ่าแบบ มีความ ดีใจพ่อแม่พี่น้องเนาะดีใจหลายแล้วก็ บ่าวลีก็บ่มีหยังมาตอบบุญแทนคุณอ่าทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามเฮาก็มีแต่คำขอบมกขอบใจเนาะแล้วก็จะตั้งใจเฮ็ดคลิปที่ดีเป็นสะพานบุญที่ดีให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะต่อไปอ่าสำหรับอันนี้ก็คือกำลังใจเป็นอ่าขวัญกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่าอ่าหยิบยื่นมาให้กับบ่าวลีเนาะถ้าหากว่าบ่มีทุกคนบ่มีทุกท่านอ่าคอยให้กำลังใจเฮาก็บ่มาถึงจุดนี้ได้พ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอ่าอันหนึ่งสำหรับผู้ที่เฮ็ด YouTube เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่คิดบ่ฝันนะพ่อแม่พี่น้องแบบเฮาจะได้คือเพิ่นหั้นนะเพราะว่าเฮาก็อ่าเริ่มเฮ็ดคลิปมาก็บ่คิดเนาะว่าจะมีอ่าพี่พ่อแม่พี่น้องมาฮักมาแพงอ่าหลายส่ำนี้เนาะก็เฮาก็ดีใจที่เป็นคนหนึ่งที่เดินทางมาฮอดจุดนี้ได้ก็เป็นกำลังใจอันหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮาก็จะจารึกแล้วก็จะเอาไว้อ่าเบิ่งไว้ชมไว้เป็นขวัญกำลังใจนะก็โอ้โธ่เพิ่นเฮ็ดออกมางามพ่อแม่พี่น้องอันนี้จะเป็นทางด้านหลังเนาะด้านหลังก็จะเป็นแพสีดำอันนี้น่าจะเป็นบ่อนเกาะเนาะขนาดนี่น่าจะประมาณสามสิบเนาะสามสิบคูณยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบปลายเนาะโอ้สี่สิบพ่อแม่พี่น้องน่าจะเป็นสี่สิบ สี่สิบคูณยี่สิบห้าเนาะงามพ่อแม่พี่น้องแบบอืมแบบเรียบให้เบิ่งนำกันเนาะบ่คิดบ่ฝันว่าจะมีชื่อของบ่าวลีเนาะมาติดอยู่นี่ได้ก็เป็นความภาคภูมิใจเนาะดีใจแท้ๆพ่อแม่พี่น้องแบบบ่คาดฝันเนาะว่าอ่าเฮาจะมาอ่าถึงจุดนี้ได้ก็ย้อนพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็อ่าบ่มีหยังหลายก็มีแต่อ่าจะมาให้พ่อแม่พี่น้องเนาะรับชมนำกันว่าเฮาได้อ่าโล่เงินมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องอ่าขอขอบคุณขอบใจเด้อทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนแบมือก็ขอให้ได้เงินล้านก็สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสบายดี